สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะ เช้านี้เราจะมาทำเมนูอันนี้กันเลยนะคะเนาะ ภาษาลาหูเนี่ยเขาจะเรียกว่าหมื่นนะคะ ก็คือมันจะเป็น เขาเรียกว่าที่น้องฝนเคยพาไปขูดนะ กว่าจะได้อันนี้เนี่ยยากมากเลย อันนี้น้องฝนไปต้มให้สุกก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาผัดเนี่ยมันต้องใช้เวลานานใช่ไหม ถ้าเราไปต้มให้สุกก่อนอย่างนี้ก็คือเราใช้เวลาไม่นานนะคะ วันนี้เราจะผัดค่ะ ผัดใส่หมูสับนะคะ อันนี้คือเรากินสดๆเล่นอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นของหวานก็ได้ค่ะทุกคน อร่อยมากเลยนะ ที่จริงถ้าน้องฝนยังไม่ต้มให้สุกก่อนเนี่ย มันก็จะเป็นสีขาวอยู่ในดินที่มันลึกอ่ะ หลายเม็ดเลยนะ กว่าจะขูดได้ อันนี้พี่ชายเอามาฝากน้องฝนก็เลยเอามาทำเมนูให้พี่ๆได้รับชมนะคะ เผื่อบางคนยังไม่เคยทานเนาะ ยังไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ เมนูบ้านๆค่ะ อันนี้มันมีหลายชั้นนะ ข้างเปลือกข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีขนหน่อยนิดนึง แล้วก็อีกชั้นหนึ่งคือมันจะแบบแข็งๆหน่อยนิดนึงอย่างนี้ค่ะ เนี่ย ข้างในมันก็คือจะเป็นสีแบบนี้ มันมีรสชาติความหอมอยู่นะ หอมอยู่นิดๆ ถ้าเรากินสดๆเล่นอย่างเนี้ย คือมันจะอร่อยกว่าทั่วไปที่มันทั่วไปอ่ะ มันเป็นมันชนิดหนึ่งนะ ภาษาไทยจริงๆ น้องฝนไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรกัน เนี่ย ถ้าเราข้างในนี่ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ ข้างในก็เป็นแบบนี้เลย เนี่ย แบบนี้แล้วก็คือสดๆก็ เนื้อมันจะละเอียดแล้วก็อ่อนอ่ะ เหมาะกับการไปทำของหวานมากเลยอ่ะ หอมอ่ะ ถ้าผัดนี่น่าจะอร่อยมากเลย ทำของหวานก็อร่อยเพราะมันมีความหอมอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือน้องฝนลืมบอกไปว่ามันมียางอยู่ มันมียางที่แบบลื่นๆนะคะอันเนี้ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ เราก็ผัดกระเทียมกับพริกสดเนี่ยเจียวให้มันหอมๆก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหมูสับนะคะ ผัดหมูให้สุกก่อน เสร็จแล้วเราจะตามด้วยมันนะคะ ใส่มันไปเลย วันนี้หอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราใส่มันลงไปเลยค่ะ อันนี้มันจะอยู่ในใต้ดินนะ โอ้โห ดูดิ สีสันคือน่ากินอ่ะ เดี๋ยวเราผัดให้เข้ากัน แล้วก็เราจะปรุงรสแล้วก็ยกลงเลย สีก็เปลี่ยนเลยนะคะเนี่ย ไปค่ะ เพื่อความหอมแล้วก็จะได้มีสีสันหลายๆสีหน่อยนะคะ โอ้โห ทำขายได้เลยนะเนี่ย มันเหมือนมันอาลูอะค่ะทุกคน ค่ะ ได้แล้วค่ะ โอ้โห สีสันคือแบบสวยจริง แล้วก็กลิ่นนี่คือหอมมากๆเลยนะคะ มันจะคล้ายๆมาอารู แต่ว่าคือมันจะอร่อยกว่ามันอารูนิดนึง เพราะว่ามันเป็นของป่าเนาะ ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ดูสิ น่ากินมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าใครเคยทำเมนูแบบนี้บ้างนะคะ น้ำฝนรับประกันเลยว่าแซ่บแน่นอนจ้า เมนูเช้าวันนี้นะคะ เสนอ เมนูมันนะคะ ผัดมาใส่หมูสับนะคะ ว้าว หอมมาก เดี๋ยวขออนุญาตจะขึ้นมากินข้าวก่อน หิวข้าวเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะเนาะ เช้านี้มีเมนูผัดนี่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผ่นถั่วเน่านะคะ คือสำเร็จรูปแล้ว คือเขาใส่พริกเกลืออะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไร
ที่ไม่ใส่ก็มีนะคะ แต่ว่าแบบนี้อร่อยกว่าค่ะ
ใช่ เนี่ยนี่จะเป็นเมนูผัดนะคะ เช้านี้กินกันสองคน เพราะว่าครูเขากินหมดแล้ว
เคยกินข้าวหมดแล้ว
เราตึงใจ
อืม <laughs>
<laughs> ถ้ากินทำกับข้าวช้านิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเนาะ มันละลูอ่ะ
แบบ ว่า
แต่อันนี้มันจะละเอียดแล้วก็เหมือนที่น้องฝนบอกคือมันมีความหอมกว่า
อืม มันจะละลายในปากเนอะถ้าเราเคี้ยวเนี่ย
ใช่
มันไม่ แบบ ละเอียดอะ
ใช่ มัน
อร่อยนะคะ
ใช่ คือ ถ้าเอาไปแกงก็อร่อย แล้วก็อย่างหนึ่งคือ เอาไปแบบตำตำตำแล้วก็ ตำเสร็จเนี่ยเอาไปผัดอีกทีนึงอย่างนี้ก็อร่อยค่ะ ทุกอย่างมารวมตัวมากทุกคนกินด้วยกันค่ะ
อืม
อันนี้ก็กินอันนี้ได้เลย เมื่อกี้น้องฝนไปเอาไปจี่ไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม อร่อยมากค่ะ มากินด้วยกันนะคะ
เช้านี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ใครยังไม่เคยลองสูตรนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำตามดูค่ะ เช้านี้ลาไปด้วยบรรยากาศดีๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย